อยากสร้างอาชีพใหม่คุณต้องรู้ ห้า กฎเหล็กเพื่อที่จะนำไปสู่อิสรภาพในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเวลาทั้งหมดเลย กฎข้อที่หนึ่งคือการใช้พลังทวี เราควรที่จะใช้พลังทวีเพื่อให้คำพูดหนึ่งครั้งของเราเนี่ยมันสามารถเข้าถึงคนได้มากกว่าหนึ่งคน หรือบางทีอ่ะการที่เราพูดหนึ่งครั้งเนี่ยมันสามารถเข้าถึงคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นหรือเป็นแสนหรือเป็นล้านคนก็ได้ มันทำให้การกรองคนอ่ะมีโอกาสได้จำนวนมากขึ้น เราควรที่จะใช้พลังทวีในการเข้าถึงคนได้จำนวนเยอะ เพื่อให้คนจำนวนเยอะๆนั้นอ่ะค่อยๆกรองกรองกรองลงมา เพื่อเป็นลูกค้าของเรา กฎเหล็กข้อที่สองค่ะ คือการใช้ออนไลน์ทำไมต้องใช้ออนไลน์ การที่เราจะใช้พลังทวีในยุคนี้ให้ได้ผลที่สุดเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากออนไลน์ทำยังไงก็ได้ ให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่มคนเนี่ยด้วยออนไลน์ บอกเลยนะวันนี้ออนไลน์มันมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น Google นะคะ Facebook ไลน์ Official Account Instagram YouTube หรือ TikTok วันนี้เราดูงบประมาณในกระเป๋าเราว่าเราสามารถเริ่มที่ช่องทางไหนได้บ้าง Facebook อย่างเงี้ยมันเปิดเพจฟรีใช่ไหม เราก็ไปเปิดก่อน ไลน์ Official Account มันเปิด Account ฟรีใช่ไหม เพิ่มไปอีกนิดนึง เราใช้ Premium ไอ ดี หน่อย เพื่อให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ปีละ สองร้อย บาทใช้ไปเลย TikTok ก็เปิดฟรีไปเปิดซะ ก่อนที่เราจะไปแพลตฟอร์มไหนให้รู้ก่อนว่าลูกค้าเราคือใคร ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากว่าเป็น TikTok คนที่เล่น TikTok ส่วนใหญ่เนี่ยอายุจะอยู่ประมาณ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า อันนี้อาจจะกินสัดส่วนแบบเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า nature ของลูกค้าเราอ่ะเขาจะไปอยู่ที่ช่องทางออนไลน์ช่องทางไหน การที่เราจะใช้กฎเหล็กข้อที่หนึ่งที่จะเข้าถึงคนได้เยอะ มันจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าวันนี้เราไม่ใช้กฎเหล็กข้อที่สองด้วยการเข้าหาคนบนออนไลน์ ส่วนกฎข้อสามนะคะ ให้ทุกคนจำคำนี้ไว้ใช้กฎ thank you economy thank you economy แปลว่าเวลาเราจะทำอะไร เราต้องออกมาให้ก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาโป๊ะแล้วก็ขายเลย มันก็จะไม่ได้ความเชื่อใจไม่มีความน่าเชื่อถือ บางทีเราเข้ามาออนไลน์ แล้วคนบอกว่าเฮ้ยออนไลน์ขายดีขายได้ทำเงิน เราก็เลยโพสต์รูปขายยิง ad โฆษณา Facebook แล้วก็ขายเขาเลย คือเขายังไม่ได้ได้อะไรจากเราเลย มันทำให้คนเขาก็ป้องกันตัวเอง และเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราพิเศษกว่าคนไหนมันไม่มีเลยจำไว้เราไม่มีอะไรจะต้องเสีย ถ้าหากว่าเราออกมาให้คนอื่นก่อน ให้ด้วยความรู้สึกที่ว่าฉันไม่ได้ต้องการอะไรกลับคืนเลย มีลูกศิษย์โค้ชใหม่หลายคนมากเลยนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ เรียนรู้จากคอร์สสูตรลับ สิบสาม วิชา หลายคนก็ออกมาให้ความรู้ในสิ่งที่ตัวเองมี บางคนค่ะ เป็นเกษตรกรแค่ออกมารีวิวมังคุดขายมังคุดได้เป็นร้อยโล และอันนึงนะคะที่พีคมากๆนั่นก็คือฟาร์มเห็ดคือเพาะกันทั่วไปเยอะแยะใช่ไหมแต่คนนี้ทำฟาร์มเห็ดออนไลน์เขาออกมาให้ความรู้เรื่องเห็ดแล้วก็การแปรรูปเห็ดทำให้ยอดของเขานะขายดีจนขายไม่ทันมีองค์กรเนี่ยติดต่อมาให้ไปช่วยบรรยายในองค์กรในบริษัทว่าไอการทำออนไลน์เนี่ยมันต้องทำยังไงการทำฟาร์มเห็ดต้องทำยังไงออกมาให้ประโยชน์ออกมาแบ่งปันคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเป็นกฎเหล็กสำคัญที่จะทำให้คุณเติบโตและได้อาชีพใหม่ได้ง่ายๆในยุคนี้เลยค่ะกฎเหล็กข้อที่สี่คือการที่คุณพูดจุดประกายถึงปัญหาที่สินค้าหรือบริการของเราสามารถตอบโจทย์ปัญหานั้นๆให้กับคนอื่นได้การที่หลายๆคนออกมาให้ความรู้ Thank you Economy ออกมาแบ่งปันกันใหญ่เลยแต่ไอสิ่งที่แบ่งปันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินค้าหรือบริการที่เรามีที่เรากำลังทำมันก็เลยไม่ทำให้เกิดรายได้สิ่งหนึ่งที่หลายคนลืมไปก็คือคุณไม่สามารถลิงก์ปัญหาการตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาของคุณน่ะให้กับคนที่เขาเข้ามาฟังได้คุณพูดน้ำไหลไฟดับมันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องซื้อหรือใช้บริการสินค้าของคุณเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรจะสื่อสารอะไรดูให้มันเกี่ยวกับธุรกิจของเราด้วยนะคะข้อสุดท้ายคือคุณต้องดังดังด้วยยังไงดังด้วยการสร้างแบรนด์ตัวเราเองให้คนจดจำไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนแต่บนออนไลน์เนี่ยเขายังไม่รู้จักคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องออกมาสร้างตัวเองให้ดังด้วยการออกมาให้คุณค่าออกมาให้ความรู้แล้วยิง ad บ้างยิงไปหาคนกลุ่มใหม่ๆบ้างสรุปนะคะกฎเหล็กห้าข้อที่ทุกคนที่อยากมีอาชีพใหม่ในยุคนี้ต้องทำเลยนั่นก็คือ make it online ทำออนไลน์ใช้พลังทวีและใช้หลัก thank you economy ออกมาพูดจุดประกายถึงปัญหาในสิ่งที่สินค้าหรือบริการของคุณมันเกี่ยวข้องด้วยข้อสุดท้ายคือคุณต้องดังตัวโค้ชใหม่เองนะคะกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้เคยทำอาชีพอะไรมาตั้งเยอะแยะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างพอเริ่มเข้ามาศึกษาออนไลน์แบบเต็มตัวแล้วออกมาทำจริงจังเนี่ยมันพลิกชีวิตเราไปเลยกลายเป็นมีธุรกิจแปดหลักขึ้นมาคุณเอาหลักห้าข้อนี้ไปใช้แล้วทำอย่างจริงจังอย่าทำเล่นๆออนไลน์อ่ะอาจจะเข้ามาง่ายแต่มันก็จบง่ายเหมือนกันส่วนใครนะที่ฟังห้าข้อนี้แล้วมันใช่ทางฉันอยากจะลงลึกมีสอนไว้ในคอร์สคอร์สหนึ่งค่ะชื่อว่าสูตรลับสิบสามวิชาเอาชนะโลกออนไลน์เมื่อคุณเรียนจบคอร์สนี้คุณจะเข้าใจและทะลุปลุโปร่งเกี่ยวกับการทำออนไลน์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โค้ชต้องการให้คนเรียนคอร์สคอร์สหนึ่งแล้วเอาไปสร้างชีวิตสร้างอาชีพใหม่ได้จริงๆไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบว่าเรียนคอร์สนี้แล้วก็เนื้อหายังไม่จบก็ต้องไปต่ออีกคอร์สหนึ่งไม่เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเรียนสูตรลับสิบสามวิชานี้นะคะพร้อมโบนัสอีกหกวิชารวมเป็นสิบเก้าวิชาและบอกเลยว่า ถ้าคุณเอาไปลงมือทำชีวิตคุณไม่มีทางเหมือนเดิม อยากเริ่มชีวิตใหม่บนออนไลน์ มาเจอกันในคอร์สนี้ค่ะ มั่นใจมากว่าคุณจะไม่มีทางที่จะเจอคอร์สที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เท่าที่คุณจะเคยเห็นมา อยู่ในคอร์สคอร์สหนึ่งเลย คอร์สนี้โค้ชทำด้วยใจ คราวนี้อยู่ที่คุณแล้วค่ะ ว่าคุณจะรับและทำเต็มที่หรือเปล่า ทักไปได้เลยที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ อย่าลืมใช้ ห้า กฎเหล็กข้อนี้ไปใช้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ